จ่ายค่างวดสินเชื่อรถ KLeasing ครบแล้ว จะโอนกรรมสิทธิ์อย่างไร ขั้นตอนการโอนกรรมสิทธิ์รถ 1. ลูกค้าได้รับชุดโอนกรรมสิทธิ์และชำระเงินค่าดำเนินการโอนกรรมสิทธิ์ให้บริษัท 2. ลูกค้าลงนามและแนบเอกสารประกอบการโอนกรรมสิทธิ์ 3. ลูกค้าส่งชุดโอนกรรมสิทธิ์ให้บริษัท 4. บริษัทรับเอกสารและตรวจสอบ 5. บริษัทส่งโอนกรรมสิทธิ์ที่กรมขนส่ง 6. บริษัทจะส่งเล่มทะเบียนให้ลูกค้า การลงนามในเอกสารชุดโอนกรรมสิทธิ์สำหรับลูกค้า KLeasing ที่จ่ายค่างวดครบแล้ว สำหรับลูกค้าที่เช่าซื้อรถและจ่ายค่างวดครบตามจำนวนแล้ว บริษัทจะส่งเอกสารชุดโอนกรรมสิทธิ์ให้กับท่าน หรือท่านสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มเอกสารได้ที่เว็บไซต์กรมการขนส่งทางบก www.dlt.go.th ขั้นตอนการดาวน์โหลดเอกสารการโอนกรรมสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์กรมการขนส่งทางบก www.dlt.go.th 1. เลือกติดต่อราชการ 2. เลือกแบบฟอร์มคำขอ 3. พิมพ์ในช่องค้นหาทะเบียนรถยนต์ 4. เลือกทะเบียนรถยนต์ 5. กดดาวน์โหลดแบบคำขอโอนและรับโอนตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ .pdf 6. กดดาวน์โหลดหนังสือมอบอำนาจวงเล็บ4 .pdf ข้อควรทราบก่อนลงนามในเอกสาร 1. การลงนามในเอกสารโอนกรรมสิทธิ์ต้องใช้ปากกาหมึกแห้งสีน้ำเงิน 2. ลายเซ็นต้องเหมือนกับสัญญาเช่าซื้อ 3. ไม่ขูดลบ ขีดค่า หรือใช้น้ำยาลบคำผิด 4. ไม่กรอกข้อความใดๆลงในเอกสาร วิธีการลงนามในเอกสารการโอนกรรมสิทธิ์ 1. จุดแรกที่ต้องลงนามแบบคำขอโอนและรับโอนลงนามตรงจุดผู้รับโอนที่ฝั่งขวาและอีกจุดที่ฝั่งซ้ายมี2จุดที่ต้องลงนาม 2. หนังสือมอบอำนาจ ผู้เช่าซื้อลงนามมอบอำนาจ 1 จุด 3. หากรถของท่านเป็นรถตู้ ขอให้ลงนามในเอกสารบันทึกรับทราบ การนำรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเกิน 7 คนไปใช้งานอีก 1 จุด กรณีนิติบุคคล หากบริษัทของท่านกำหนดให้มีการประทับตรา กรุณาประทับตราให้ครบทุกจุดที่มีการลงนาม เอกสารประกอบการโอนกรรมสิทธิ์ที่ต้องจัดส่งให้บริษัทสำหรับบุคคลธรรมดาเตรียมเอกสารดังนี้ 1. สำเนาบัตรประชาชนต้องไม่หมดอายุ เห็นรูปถ่ายใบหน้าชัดเจน ลงนามรับรองสำเนาถูกต้อง 2 ชุด 2. สำเนาทะเบียนบ้าน รวมหน้าเลขที่บ้าน รับรองสำเนาถูกต้อง 2 ชุด 3. กรณีที่ท่านเปลี่ยนชื่อ นามสกุล ให้ท่านแนบเอกสารเพิ่ม เช่น ใบเปลี่ยนชื่อสกุล หรือทะเบียนสมรส พร้อมลงนามรับรองสำเนาถูกต้อง 2 ชุด 4. ชาวต่างชาติ แนบหนังสือเดินทาง หรือพาสปอร์ต และใบอนุญาตทำงาน หรือ Work Permit ที่ยังไม่หมดอายุ ในกรณีที่เป็นชาวต่างชาติ ประเทศเพื่อนบ้าน ต้องแนบบัตรประจำตัวคนไม่มีสัญชาติ และทะเบียนบ้านปัจจุบันให้บริษัทเพิ่มเติม สำหรับนิติบุคคลเตรียมเอกสารดังนี้ 1. หนังสือรับรองบริษัท อายุไม่เกิน 6 เดือน กรรมการลงนามในเอกสาร และประทับตาถ้ามี 2 ชุด 2. สำเนาบัตรประชาชนของกรรมการผู้มีอำนาจลงนาม ไม่หมดอายุ หน้าชัด เห็นรูปถ่ายชัดเจน ลงนามรับรองสำเนาถูกต้อง 2 ชุด 3. หากกรรมการเป็นชาวต่างชาติ ให้แนบหนังสือเดินทาง หรือพาสปอร์ตและใบอนุญาตทำงาน หรือ Work Permit ที่ยังไม่หมดอายุเพิ่มเติม ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการโอนกรรมสิทธิ์ ท่านสามารถตรวจสอบอัตราค่าใช้จ่ายได้ที่ชุดตอบรับการโอนกรรมสิทธิ์ที่บริษัทจัดส่งให้ หรือที่เว็บไซต์กรมการขนส่งทางบก ท่านสามารถชำระค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี้ ผ่านแบบฟอร์มการชำระเงินที่ได้รับไปพร้อมกับเอกสารชุดโอนกรรมสิทธิ์ที่บริษัทดำเนินการจัดส่งให้ ข้อสำคัญ เพื่อหลีกเลี่ยงค่าปรับล่าช้าจำนวน 200 บาท จากการโอนกรรมสิทธิ์เกิน 15 วัน ลูกค้าต้องดำเนินการดังนี้ 1. ลงนามในเอกสารชุดโอนกรรมสิทธิ์ให้เรียบร้อย และจัดส่งให้บริษัท พร้อมเอกสารประกอบการโอนกรรมสิทธิ์ภายใน 15 วัน ก่อนวันครบกำหนดชำระค่างวดงวดสุดท้าย ทั้งนี้ควรจัดส่งแบบ EMS เพื่อความรวดเร็ว และป้องกันการสูญหาย 2. ชำระค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้เรียบร้อย ภายในวันครบกำหนดชำระค่างวด งวดสุดท้าย 3. เมื่อบริษัทได้รับชำระค่าโอนกรรมสิทธิ์ และเอกสารครบถ้วนแล้ว จะใช้เวลาในการโอนกรรมสิทธิ์ 15 วันทำการ เมื่อดำเนินการเรียบร้อย บริษัทจะนำส่งเล่มทะเบียนให้ท่านโดยเร็ว Leasing กสิกรไทย ขอขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจในการใช้บริการ หากท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อ KLeasing Call Center 02 696 9999 วันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 8:30 น.ถึง 17:30 น.หรืออีเมล klcontactcenter@kasikornleasing.com